สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ น้องคนดูพี่อาซ้อเห็นเหล่า Free Fire ไอดอลหลาย ๆ คนเขากำลังทำคลิปแนะนำตัวเป็นภาษาถิ่นกัน ซึ่งไม่ว่าจะภาษาไหนนะคะ ก็ดูดีเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภาษาเหลือเกินพี่อาซ้อเห็นจีโน่พากย์ภาษาเขมรนะคะแล้วก็มีน้องแป้งพากย์ภาษาม้งล่าสุดสเตฟานพากย์ภาษามาลายู ทีนี้พี่อาซ้อก็เลยค่อนข้างคิดหนักนะคะ ด้วยความที่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกครึ่งนะคะ ลูกครึ่งชัยภูมินนทบุรีนะคะ ก็เลยพยายามจะหาภาษาถิ่นแต่ว่าพูดภาษาอีสานไม่ถนัดเลยค่ะ ขออนุญาตแปลงร่างเป็นผู้ดีอังกฤษแล้วกันนะคะ Hello, I am อาซ้อ kg of the funeral industry. I have been playing this game for almost 2 years. I have clan in Supervise of 12 branches. I stream every day at 7 p.m. น้องคนดูคนไหนที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วใครแปลออกบ้างก็อย่าลืมช่วยกันโหวตพี่อาซ้อด้วยนะคะ Anyone interested can come play us and finally we compete in the Free Fire Idol competition. I want to be one of 10 the final round. Please vote me number 569T. Bye bye.